ดีค่ะ อันนี้วิธีการใส่ candy เข้าไปในลูกโป่งสีใส bubble นะคะ อันนี้จะเป็นวิธีง่ายโดยการไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย อันดับแรกคือเราเอาที่สูบลมมือเป่าตรงนี้ก่อนเพื่อให้ตรงนี้มันขยายขึ้น มันแบนๆอย่างนี้อยู่เนาะ ให้มันขยายก่อน โอเค ให้มันพองแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ พับปาก พับปากเขาก่อน พับปากแบบนี้ ปากแบบนี้มันจะแคบๆ เราใช้อุปกรณ์ช่วยถ่างมันหน่อยนะคะ ถ่างแบบนี้มันจะกว้างขึ้น จากนั้นเราก็กดเจลเข้าไป ลึกๆเลย แบบนี้นะคะ กดสักประมาณสี่ปั๊ม โอเค แล้วเราก็ถู ถูเนื้อเจลให้ทั่วๆลูกโป่ง ถูให้ทั่วๆแบบนี้เลยนะคะ ถูเนื้อเจลให้ทั่วๆ ถูเสร็จแล้วเป่าเลยนะ ห้ามทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวมันจะแห้งนะ เนี่ยข้างๆตรงนี้เอาหมดเลยนะ ถูให้ละเอียด เพราะเดี๋ยวมันไม่ติด ติดไม่สวย คอตรงนี้ไม่ต้องถู ปล่อยไว้ โอเค เท่านี้เลย เดี๋ยวเราเป่าแก๊สให้มันพองขึ้นนิดนึง เปิดวาล์ว โอเค ให้มันพองแบบนี้ จากนั้นเราก็ใส่ ขั้นตอนนี้ดึงให้ข้างล่างมันได้ก่อนเนาะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็เท เทลงไปเยอะๆได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยว พอเขาเคลือบกันดีแล้วเราจะเคาะส่วนเกินออก อันนี้ถ้ามันลงไม่ดีเราช่วยได้นะ เราเอาเราเอาหลอดก็ได้ เอาก้านก็ได้ ช่วยช่วยเขาหน่อย เดี๋ยวว่าเวลาเขาขยายมันจะเคลือบทั่วๆ โอเค เท่านี้ พอเห็นว่าเขาเคลือบทั่วดีแล้วเราก็เริ่มเป่าได้เลยนะ เคลือบเอาอีกนิดนึง ขออีกนิดนึง อยากให้มันเคลือบเยอะๆ โอเค มา จากนั้นเราก็ ที่พับอยู่ดึงออกนะคะ ดึงออก เราไม่ตัดออกนะ เพราะเดี๋ยวเราต้องเอามามัด โอเค อย่างนี้นะ แล้วก็มาครอบที่ตัวนี้เลย จากนั้นเราก็ค่อยๆเป่า เวลาเป่าเป่าขึ้นตรงๆนะคะ โอเค ต่อ ค่อยๆเป่านะคะ จังหวะนี้ โอเค ผมยี่สิบสี่นิ้วก็จะประมาณ ปึ๊บ วิธีการคือเราหมุน หมุนแบบนี้ ด้านปลายหมุนหมดเลยนะคะ หมุนแบบนี้นะ แล้วก็ใช้ มัดตัวเอง โอเค ดึงแน่นๆแบบนี้เลย โอเค เรียบร้อย